ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะนักรบกับความหมายที่เข้าใจกันโดยทั่วไปเนี่ยก็อาจจะหมายถึงผู้เชี่ยวชาญในการต่อสู้เพื่อเอาชนะศัตรู ทหารก็หมายถึงนักรบ ผู้พร้อมที่จะสละเลือดและชีวิต ปกป้องอธิปไตยของชาติ และราชบัลลังก์ให้ปลอดภัยจากการรุกรานของอริราชศัตรู จากกรุงสุโขทัย กรุงศรีอยุธยา กรุงธนบุรี มาจนถึงกรุงรัตนโกสินทร์ นับเป็นเวลายาวนานที่ทหารได้มีการพิสูจน์ตัวเองให้กับพี่น้องร่วมชาติ ร่วมแผ่นดิน ได้ประจักษ์ชัดถึงความเข้มแข็ง แกร่งกร้าว ห้าวหาญไม่หวาดหวั่นต่อศัตรูหรือภัยใดๆ นั่นหมายถึงนักรบที่เสียสละทุกอย่างในชีวิต ควงอาวุธเข้าห้ำหั่นต่อตีกับเหล่าศัตรูจนพลีชีพคาสนามรบ แต่บนแผ่นดินนี้ก็ยังมีนักรบอีกประเภทหนึ่งค่ะ ที่ไม่เคยย่อท้อต่ออุปสรรคแล้วก็ผองภัย ด้วยจิตใจที่บ่มเพาะมาเยี่ยงทหาร เพียงแต่นักรบเหล่านี้นะคะ ปราศจากอาวุธในมือ มีเพียงหัวใจที่มุ่งมั่น จะขจัดมวลทุกข์และสร้างสุขให้กับพี่น้องทั่วแผ่นดิน เขาเหล่านั้นก็คือนักรบสีน้ำเงินนักรบสีน้ำเงินนี้นะคะ ถือกำเนิดเมื่อวันที่ 10 เมษายน 2505 เมื่อพณท่านนายกรัฐมนตรีในขณะนั้น จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ได้จัดตั้งกองอำนวยการกลางรักษาความปลอดภัยแห่งชาติ หรือกรป.กลางขึ้น เพื่อกำจัดความทุกข์ยากและขาดแคลนในหมู่พี่น้องประชาชนในถิ่นทุรกันดาร อันเป็นจุดอ่อนที่อีกฝ่ายมุ่งที่จะโจมตี เพื่อเผยแพร่ลัทธิปกครองอันเป็นภัยต่อแผ่นดินจากวันนั้นถึงวันนี้ค่ะ ที่เหล่าผู้คนในชุดปฏิบัติงานสีน้ำเงิน ประทับตราเครื่องหมายประจำหน่วย ณอกเบื้องซ้ายมองเห็นคำว่า พัฒนาชาติไทย เด่นชัด ได้มุ่งหน้าสู่ทุกตารางนิ้วของแผ่นดิน ที่รอคอยความช่วยเหลือ รอคอยวันที่ชีวิตจะดีขึ้นกว่าเดิม ด้วยหัวใจที่มุ่งมั่น ด้วยความรู้ความสามารถที่ถูกบ่มเพาะมาเนิ่นนานด้วยเครื่องจักรที่เพียบพร้อม จนเป็นที่ยอมรับกันในหมู่พี่น้องประชาชนว่า คราใดที่เห็นหน้าหมู่คนเหล่านี้ นั่นหมายถึงความทุกข์ยากจะถูกขจัดไป เปิดทางให้ความสุขเข้ามาแทนที่ ด้วยการทำงานอย่างจริงจังของคนเหล่านั้น นั่นก็คือนักรบสีน้ำเงินนะคะ วันนี้ค่ะเราจะได้มาพูดถึงเรื่องราวของนักรบสีน้ำเงินกับงานบรรเทาสาธารณภัยกันนะคะซึ่งสาธารณภัยเนี่ยก็หมายถึงภัยพิบัติต่างๆที่สร้างผลกระทบต่อชีวิตและทรัพย์สิน ทั้งยังส่งผลกระทบไปถึงระบบเศรษฐกิจตั้งแต่ระดับครัวเรือน ขยายวงกว้างไปจนถึงระดับประเทศแล้วก็ระดับโลก โดยที่ผ่านมาประเทศไทยค่ะก็ได้ประสบภัยพิบัติต่างๆบ่อยครั้ง ซึ่งล้วนแต่ไม่สามารถที่จะกำหนดระยะเวลาในการเกิดภัยพิบัติได้ เนื่องจากสภาวะของโลกในปัจจุบันก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ส่งผลให้เกิดภัยพิบัติต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภัยแล้ง วาตภัย อุทกภัย อัคคีภัย ไฟป่า หมอกควัน และฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ PM 2.5 ที่เกินมาตรฐานเป็นต้น แต่หากจะนับช่วงที่เกิดภัยพิบัติขึ้นเป็นประจำทุกปีนั้นเนี่ยนะคะ สามารถนับได้ตามวงรอบการเกิด ก็คือตั้งแต่เดือนตุลาคม ถึงเดือนมกราคมก็จะมีภัยหนาว เดือนกุมภาพันธ์จนถึงเดือนพฤษภาคมค่ะ ก็จะเกิดภัยแล้งนะคะ แล้วก็ต่อด้วยวาตภัย ดินโคลนถล่มในเดือนมิถุนายนไปจนถึงเดือนกันยายน และเมื่อเกิดภัยพิบัติแล้วเนี่ยการเข้าช่วยเหลือประชาชนที่กำลังประสบภัยนั้น ก็ถือเป็นหน้าที่ของหลายหน่วยงาน เมื่อการเข้าช่วยเหลือประชาชนนั้นเกินกำลังความสามารถของฝ่ายพลเรือน ก็จะเป็นหน่วยทหารค่ะ ที่เข้ามาคอยให้การสนับสนุนในทุกภารกิจ ซึ่งในห่วงที่ผ่านมาก็จะเห็นได้ว่ามีหน่วยงานทั้งภาครัฐ เอกชน ประชาชนจิตอาสา ที่เข้าบูรณาการร่วมกันนะคะ ในการให้ความช่วยเหลือประชาชนมาโดยตลอด และจากเหตุการณ์ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในห่วงที่ผ่านมา ทุกหน่วยงานก็ได้รับรู้ถึงปัญหาที่เกิดขึ้น ระหว่างการช่วยเหลือทำให้ทุกฝ่ายกำหนดแผนและแนวทางการปฏิบัติให้ทันสมัยอยู่เสมอ เพื่อความพร้อมในการรับมือภัยพิบัติต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย มีความห่วงใยต่อประชาชน จึงได้มีการสั่งการให้กำลังพลหน่วยขึ้นตรง ติดตามสถานการณ์ภัยพิบัติต่างๆ เตรียมพร้อมด้านกำลังยุทโธปกรณ์ในการช่วยเหลือประชาชนให้ทันท่วงที เพื่อลดการสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน เรามาดูกันนะคะ หากเกิดอุทกภัย ซึ่งก็เป็นภัยพิบัติที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกปีอยู่แล้ว และก็เกิดขึ้นในหลายๆภูมิภาค สร้างความเสียหายแก่ชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนเป็นอย่างมาก เมื่อเกิดภัย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย ได้เข้าให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัย โดยการช่วยเหลือขนย้ายสิ่งของ การอพยพประชาชนไปยังพื้นที่ปลอดภัยการมอบน้ำดื่มสะอาด พร้อมทั้งกำลังพลคอยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนตลอด 24 ชั่วโมง และเมื่อสถานการณ์อุทกภัยคลี่คลายแล้ว ได้จัดกำลังพลเข้าฟื้นฟูพื้นที่ประสบภัย เพื่อให้ประชาชนได้กลับเข้าที่พัก นอกจากนี้ยังมีหน่วยแพทย์เคลื่อนที่คอยติดตามรักษาโรคและฟื้นฟูสภาพจิตใจให้กับประชาชนตั้งแต่เกิดภัยพิบัติจนกลับเข้าสู่สภาวะปกติมาดูในส่วนของภัยแล้งค่ะภัยแล้งก็เป็นภัยพิบัติหนึ่งนะคะที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกๆปีแล้วก็ประเทศไทยเนี่ยก็จะต้องประสบกับสถานการณ์ภัยแล้งที่ส่งผลให้ประชาชนได้รับผลกระทบเป็นวงกว้างโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคอีสานและภาคเหนือโดยบางพื้นที่ก็จะต้องประสบภัยอย่างหนักแหล่งน้ำธรรมชาติแห้งขอดส่งผลกระทบทั้งคนสัตว์เลี้ยงและพื้นที่การเกษตรได้รับความเสียหายเป็นบริเวณกว้างโดยที่ผ่านมาหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยได้จัดกำลังพลพร้อมรถบรรทุกน้ำสะอาดเข้าแจกจ่ายให้กับประชาชนในหลายพื้นที่เป็นการเร่งด่วนสำหรับการแก้ไขปัญหาภัยแล้งในระยะยาวได้ทำการขุดสระน้ำบ่อบาดาลเพื่อให้ประชาชนได้กักเก็บน้ำไว้ใช้ในการอุปโภคบริโภคและการเกษตรตลอดทั้งปีภัยหนาวทางหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยได้มีการจัดหาเครื่องนุ่งห่มกันหนาวโดยได้รับมอบจากกองบัญชาการกองทัพไทยและการร่วมบริจาคของภาคเอกชนซึ่งในห้วงที่ผ่านมาได้นำเครื่องนุ่งห่มกันหนาวไปมอบให้ผู้ประสบภัยแล้วกว่า 4,000 ชุดเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนผู้ประสบภัยเมื่อเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติขึ้นจะเห็นได้ว่าประชาชนคนไทยไม่เคยทอดทิ้งกันโดยจะเข้าช่วยเหลือกันในทันทีซึ่งห้วง2ปีที่ผ่านมาประเทศไทยและก็ทุกประเทศทั่วโลกต้องประสบกับภัยธรรมชาติที่รุนแรงขึ้นสร้างความเสียหายทั้งชีวิตทรัพย์สินระบบเศรษฐกิจทุกภาคส่วนได้รับผลกระทบอย่างทั่วถึง แต่หากทุกคนให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันก็จะทำให้เราผ่านพ้นวิกฤตต่างๆไปได้นี่ก็คือเรื่องราวนะคะของนักรบสีน้ำเงินหรือหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะคะที่ทุกครั้งเนี่ยเวลาที่เกิดภัยพิบัติขึ้นเราก็จะเห็นเหล่านักรบเหล่านี้ค่ะเขาไม่ได้ออกไปเพื่อทำการรบเพื่อทำการฆ่าฟันอริราชศัตรูแต่ประการใดนะคะแต่พวกเขาเหล่านี้ออกปฏิบัติงานเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนในภัยพิบัติต่างๆทั่วทุกภูมิภาคของประเทศค่ะณหนใดยากแค้นแสนสาหัสจะขจัดให้สิ้นซึ่งปัญหาจะลบทุกข์สร้างสุขเพื่อประชาคือสัญญาจากนักรบสีน้ำเงินหากไม่มีนักรบสีน้ำเงินเหล่านี้นะคะเชื่อว่าพี่น้องประชาชนคนไทยหลายๆส่วนที่ประสบภัยพิบัติต่างๆเนี่ยจะไม่สามารถที่จะก้าวข้ามผ่านพ้นภัยพิบัติเหล่านั้นนะคะไปได้ด้วยดีในทุกครั้งที่ผ่านมาค่ะและอีกหนึ่งภารกิจนะคะที่บอกว่าเป็นทหารเป็นนักรบไม่จำเป็นที่จะต้องจับปืนถือดาบออกไป ปกป้องอธิปไตยหรือว่ารบราฆ่าฟันฆ่าอริราชศัตรูอย่างเดียวนะคะ มีอีกหนึ่งภารกิจค่ะ นั่นก็คือภารกิจฝึกสุนัขตรวจค้นทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรมนะคะ ซึ่งกิจการสุนัขทหารบกในกองทัพไทยก็เริ่มขึ้นค่ะเมื่อปีพุทธศักราช 2511 จากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่จะนำขีดความสามารถของสุนัขในส่วนของประสาทสัมผัสพิเศษที่ดีกว่ามนุษย์มาช่วยลดการสูญเสียของฝ่ายเราจากการสู้รบโดยมีกองบัญชาการทหารสูงสุดในขณะนั้นเป็นผู้รับสนองพระราชดำรินะคะทำให้เกิดโครงการสุนัขทหารขึ้นตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2511 เป็นต้นมาโดยเมื่อครั้งเริ่มต้นโครงการสุนัขทหารสหรัฐอเมริกาได้ส่งมอบสุนัขพันธุ์เยอรมันเชฟเฟิร์ดให้กับกองบัญชาการทหารสูงสุดส่วนหน้ารวม 3 ชุดจำนวน 17 ตัวแบ่งเป็นเพศผู้ 2 ตัวและเพศเมีย 15 ตัวเพื่อใช้ในการผลิตลูกสุนัขให้กับโครงการในเวลาต่อมากระทรวงกลาโหมได้อนุมัติให้จัดตั้งและใช้อัตราของศูนย์การสุนัขทหารเป็นการถาวรเมื่อวันที่ 22 มิถุนายน พุทธศักราช 2516 หลังจากนั้นเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2528 กองบัญชาการทหารสูงสุดได้โอนหน่วยศูนย์การสุนัขทหารสำนักผู้บัญชาการทหารสูงสุดไปขึ้นการบังคับบัญชาและเป็นหน่วยขึ้นตรงต่อกรมการสัตว์ทหารบกซึ่งขีดความสามารถหลักของศูนย์การสุนัขทหารนะคะตามภารกิจของศูนย์การสุนัขทหารกรมการสัตว์ทหารบกก็มีหน้าที่ในการดำเนินการเกี่ยวกับการผลิตการฝึกและการควบคุมมาตรฐานการใช้งานสุนัขทหารรวมทั้งการสนับสนุนการบริการสายสัตวรักษ์ให้กับสุนัขทหารเป็นส่วนร่วมในกองทัพบกเหล่าทัพและกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนเท่านั้นโดยมีภารกิจหลักค่ะ 1. ผลิตลูกสุนัขเพื่อใช้ในการทหารปีละ 180 ตัวและสามารถเพิ่มเติมกรณีจำเป็นแบบเร่งด่วนได้ 30% 2. ฝึกชุดสุนัขให้ใช้งานในหน้าที่ต่างๆร่วมกันได้คราวละ 60-70 ชุด 3. ฝึกเจ้าหน้าที่แกะรอยได้ 4. ฝึกทบทวนเพื่อฟื้นฟูขีดความสามารถของสุนัขใช้งานทุกหน้าที่ไปพร้อมกัน 5. สนับสนุนการบริการสายสัตวรักษ์ขั้นที่ 4 เป็นส่วนรวมให้กับสุนัขทหารในสังกัดกองทัพบก กองทัพเรือ กองทัพอากาศ และกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน ตลอดจนส่วนราชการอื่นที่ได้รับสุนัขใช้งานจากศูนย์สุนัขทหาร กรมการสัตว์ทหารบกต่อมาเมื่อวันที่ 18 มกราคม พุทธศักราช 2540 ศูนย์การสุนัขทหาร กรมการสัตว์ทหารบก ได้รับมอบหมายภารกิจให้ปฏิบัติหน้าที่เป็นศูนย์ฝึกสุนัขตรวจค้นทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรม ของศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติ ศูนย์บัญชาการทางทหาร กองบัญชาการกองทัพไทย โดยได้มีการจัดหน่วยออกเป็น 3 ส่วน คือ กองบังคับการแผนกอำนวยการ และแผนกฝึกศึกษา มีผู้บังคับศูนย์การฝึกสุนัขทหาร กรมการสัตว์ทหารบก เป็นหัวหน้าศูนย์การฝึกสุนัขตรวจค้นทุ่นระเบิด มีหน้าที่ดำเนินการเปิดการฝึกอบรมหลักสูตรผู้บังคับสุนัขตรวจค้นทุ่นระเบิด และหลักสูตรการฝึกทบทวน รวมทั้งสนับสนุนกำลังพลของเหล่าทัพ ตามแผนงานของศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติ จากประวัติศาสตร์การทำสงครามที่ผ่านมาในอดีต สุนัขทหารมีส่วนสนับสนุนการรบ และสนับสนุนการช่วยรบให้กับกองทัพหลายประเทศตลอดมา ในสมัยโบราณนั้น มีการใช้สุนัขเข้าโจมตีข้าศึก ใช้สุนัขเพื่อรักษาความปลอดภัยแก่อาคารสถานที่สำคัญ ให้ปลอดภัยจากการกระทำของฝ่ายตรงข้าม ใช้สุนัขในการปฏิบัติหน้าที่สุนัขยาม ยามสายตรวจ ตรวจหาทุ่นระเบิดกับระเบิด หรือค้นหาที่ซุ่มซ่อนตัวของข้าศึก การผลิตสุนัขสำหรับสนับสนุนภารกิจทางทหาร ในแต่ละปี ศูนย์การฝึกสุนัขทหาร กรมการสัตว์ทหารบก จะมีการผลิตลูกสุนัขคุณภาพดีไว้เป็นจำนวนมาก เพื่อให้สามารถคัดสรรสุนัขที่มีความเหมาะสมที่สุดไว้ เพื่อใช้ฝึกเป็นสุนัขทหารที่มีประสิทธิภาพสูงสุด สำหรับสุนัขที่ไม่ผ่านเกณฑ์เข้ารับการฝึกงานทางการทหาร จะนำสุนัขนั้นเข้าสู่ขั้นตอนการประมูล เพื่อให้ประชาชนโดยทั่วไปได้มีโอกาสเป็นเจ้าของสุนัขสายพันธุ์ดี พันธุ์สุนัขที่นำมาใช้ในภารกิจสุนัขตรวจค้นทุ่นระเบิด ได้แก่พันธุ์เยอรมันเชฟเฟิร์ด มีลักษณะนิสัย มีความฉลาด กล้าหาญ มั่นใจในตัวเอง กระตือรือร้นสูง ซื่อสัตย์ และสร้างความผูกพันกับเจ้าของได้เป็นอย่างดี สามารถฝึกและควบคุมได้เป็นอย่างดี เพื่อใช้งานที่หลากหลาย เช่น สุนัขรักษาความปลอดภัย สุนัขตรวจค้นวัตถุระเบิด สุนัขตรวจค้นยาเสพติด สุนัขใช้งานทางยุทธวิธี สุนัขสายพันธุ์นี้สามารถนำมาฝึกใช้งานทางการทหารได้ทุกหน้าที่ ดังนั้นในปัจจุบัน สุนัขที่ผลิตและฝึกเพื่อสนับสนุนการใช้งานทางการทหารให้กับเหล่าทัพ และกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนส่วนใหญ่ จะเป็นสายพันธุ์เยอรมันเชฟเฟิร์ด สายพันธุ์ต่อมาได้แก่ สายพันธุ์ลาบราดอร์รีทรีฟเวอร์ ลักษณะนิสัยมีความฉลาด เป็นมิตร กระตือรือร้น มีนิสัยชอบเรียนรู้ ช่างสังเกต สามารถว่ายน้ำได้ดี ในปัจจุบันถูกนำมาฝึกใช้งานเกี่ยวข้องกับการค้นหากลิ่น รวมถึงฝึกเพื่อใช้เป็นสุนัขนำทางคนตาบอด สุนัขพันธุ์นี้มีประสาทสัมผัสทางจมูกที่ดีเยี่ยม ดังนั้นเราจึงฝึกสุนัขสายพันธุ์นี้ทำหน้าที่เป็นสุนัขสะกดรอย สุนัขตรวจค้นวัตถุระเบิด และสุนัขตรวจค้นยาเสพติด ต่อมาสุนัขพันธุ์เบลเยียมมาลินอย มีพละกำลัง แรงขับ และความตื่นตัวสูง สูงกว่าเยอรมันเชฟเฟิร์ด มีความเฉลียวฉลาดสูง สามารถฝึกเพื่อใช้งานได้เป็นอย่างดี ถ้าได้รับการฝึกที่ดีพอจะสามารถควบคุมได้ สามารถฝึกเพื่อใช้งานได้หลากหลาย เช่น สุนัขรักษาความปลอดภัย สุนัขตรวจค้นวัตถุระเบิด และสุนัขตรวจค้นยาเสพติด สำหรับการคัดแยกกลุ่มสุนัขในการทำหน้าที่แต่ละหน้าที่ โดยทำการพิจารณาคัดเลือกจากองค์ประกอบดังนี้ หน้าที่สุนัขยาม สุนัขยามสายตรวจ สุนัขอารักขา และสุนัขสลายมวลชน พิจารณาจากสายพันธุ์สุนัข หน้าที่สุนัขลาดตระเวน และสุนัขตรวจค้นทุ่นระเบิด พิจารณาจากสายพันธุ์สุนัขที่เหมาะสมในการเข้ารับการฝึกใน2หน้าที่นี้ คือ พันธุ์เยอรมันเชฟเฟิร์ด และควรเป็นเพศเมีย เพราะทำงานละเอียดอ่อนกว่าเพศผู้ โดยคัดเลือกตามคุณลักษณะของสุนัขที่มีสุขภาพสมบูรณ์ มีประสาทสัมผัสทางตา หู จมูก ดีเลิศ มีนิสัยชอบติดตามค้นหา มีความช่างสังเกตดี มีความตื่นตัวดี มีสีกลมกลืนกับภูมิประเทศ และมีลักษณะได้มาตรฐานตามสายพันธุ์ ขีดความสามารถหลักของศูนย์ฝึกสุนัขตรวจค้นทุ่นระเบิด เปิดการศึกษาหลักสูตรผู้บังคับสุนัขตรวจค้นทุ่นระเบิดระยะเวลา 22 สัปดาห์ จำนวน 1 รุ่นต่อปี ผู้เข้ารับการศึกษาหลักสูตรละไม่เกิน 16 นาย และสุนัขไม่เกิน 12 ตัว เปิดการศึกษาหลักสูตรทบทวนผู้บังคับสุนัขตรวจค้นทุ่นระเบิด สนับสนุนหน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรม หรือนปท.ระยะเวลา 10 สัปดาห์ จำนวน 1 รุ่นต่อปี ผู้เข้ารับการศึกษาหลักสูตรละไม่เกิน 16 นาย และสุนัขไม่เกิน 12 ตัว การฝึกสุนัขตรวจค้นทุ่นระเบิด ศูนย์ฝึกสุนัขตรวจค้นทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรม มีการเตรียมการฝึกสุนัขตรวจค้นทุ่นระเบิด และทดสอบความสามารถตามเกณฑ์มาตรฐาน ก่อนการส่งมอบเข้าปฏิบัติงานในพื้นที่ปฏิบัติการ ตามความต้องการของหน่วย โดยทำการฝึกตามแนวทางของหลักสูตรได้แก่ การฝึกเบื้องต้น การฝึกเชื่อฟังตามคำสั่ง การใช้ประสาทสัมผัสทางจมูก การจดจำกลิ่น การแยกกลิ่น การค้นหาขั้นต้น การฝึกตรวจค้นทุ่นระเบิดขั้นต้น การฝึกตรวจค้นทุ่นระเบิดชั้นกลาง การฝึกตรวจค้นทุ่นระเบิดชั้นสูง การฝึกพิเศษ และการฝึกผู้บังคับสุนัขทหารประกอบอาวุธ การปฏิบัติงานของศูนย์ฝึกสุนัขตรวจค้นทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรมที่ผ่านมา ศูนย์ฝึกสุนัขตรวจค้นทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรม ได้ดำเนินการเปิดการฝึกอบรมหลักสูตรผู้บังคับสุนัขตรวจค้นทุ่นระเบิด และหลักสูตรการฝึกทบทวน สนับสนุนกำลังพลของเหล่าทัพ ตามแผนงานของศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติ ศูนย์บัญชาการทางทหารกองบัญชาการกองทัพไทย จำนวน 17 รุ่น มีผู้สำเร็จการฝึกอบรมจำนวน 154 นาย และมีสุนัขสำเร็จการฝึกไปแล้วจำนวน 147 ตัว โดยทั้งผู้บังคับสุนัขและสุนัขตรวจค้นทุ่นระเบิดที่ผ่านมา การฝึกได้เข้าปฏิบัติงานในหน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมทั้ง 5 หน่วย สนับสนุนตามแผนปฏิบัติงานของศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติ ศูนย์บัญชาการทางทหารกองบัญชาการกองทัพไทย ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2542 เป็นต้นมา ในปัจจุบัน ศูนย์ฝึกสุนัขตรวจค้นทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรม ได้ส่งสุนัขตรวจค้นทุ่นระเบิดที่ผ่านการฝึกเข้าการปฏิบัติงานสำรวจในพื้นที่เก็บกู้ทุ่นระเบิดของหน่วย หน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรม ตามความต้องการของหน่วยที่เสนอขอรับการสนับสนุนจากศูนย์ฝึกสุนัขตรวจค้นทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรม ซึ่งขึ้นอยู่กับพื้นที่ปฏิบัติงานของแต่ละหน่วยดังนี้ หน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรม ศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติ ศูนย์บัญชาการทางทหารกองบัญชาการกองทัพไทยจำนวน 5 ตัว ปฏิบัติงานในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์และจังหวัดสุรินทร์ หน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมที่ 1 จำนวน 3 ตัว ปฏิบัติงานในพื้นที่จังหวัดสระแก้วและสุรินทร์ หน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมที่ 2 จำนวน 5 ตัว ปฏิบัติงานในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีและตราด หน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมที่ 3 จำนวน 4 ตัว ปฏิบัติงานในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์และจังหวัดอุบลราชธานี หน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมที่ 4 จำนวน 5 ตัว ปฏิบัติงานในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์และจังหวัดพิษณุโลก การปฏิบัติบำรุง สุนัขตรวจค้นทุ่นระเบิด หลังจากจบการฝึกและได้รับการส่งมอบให้กับหน่วยต่างๆ เพื่อเข้าไปปฏิบัติงานในพื้นที่แล้ว เมื่อปฏิบัติการตามภารกิจในระยะเวลาหนึ่ง ศูนย์ฝึกสุนัขตรวจค้นทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรม จะเข้าไปดำเนินการตรวจสอบสุขภาพ และทดสอบขีดความสามารถ รวมทั้งให้คำแนะนำการใช้งานสุนัขตรวจค้นทุ่นระเบิดแก่เจ้าหน้าที่อย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นการปฏิบัติบำรุง รักษาสุขภาพของสุนัข ให้พร้อมที่จะปฏิบัติภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตลอดระยะเวลาของการปฏิบัติงานในพื้นที่ เมื่อถึงเวลาปลดเกษียณ สุนัขตรวจค้นทุ่นระเบิดที่ปฏิบัติหน้าที่จนครบกำหนดอายุปลดประจำการ ทางหน่วยได้ให้การดูแลเลี้ยงดูจนกว่าจะสิ้นอายุขัย และสุนัขทหารทุกตัวต้องได้รับการดูแลอย่างดีที่สุด ซึ่งตามระเบียบปฏิบัติการประจำของศูนย์การสุนัขทหาร กรมการสัตว์ทหารบก กำหนดอายุใช้งานสุนัขทหารไว้เป็นเวลา 8 ปี หลังจากดำเนินการขั้นตอนต่างๆ ตามระเบียบการสัตว์ทางทหาร ทั้งนี้เมื่อครบกำหนด 8 ปี แพทย์จะทำการตรวจสอบวินิจฉัย ว่ายังสามารถปฏิบัติภารกิจต่อไปได้หรือไม่ ถ้าไม่สามารถปฏิบัติงานภารกิจต่อไปได้ ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่และทำการปลดเกษียณ โดยส่งต่อให้กับผู้ที่ต้องการรับอุปการะเลี้ยงดู หรือให้อยู่ในความดูแลของโรงพยาบาลสุนัขทหาร จนกว่าจะสิ้นอายุขัย และนำไปประกอบพิธีฝังยังสุสานสุนัขทหารต่อไป ภารกิจสำรวจและเก็บกู้ทุ่นระเบิดที่ยังหลงเหลืออยู่ในพื้นที่สู้รบในอดีตนั้น ตลอดจนพื้นที่บริเวณชายแดน เป็นภารกิจที่มีความเสี่ยงอันตรายเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากสภาพภูมิประเทศที่เป็นพื้นที่ป่าเขารกทึบ เต็มไปด้วยพืชพันธุ์นานาชนิด อีกทั้งด้วยระยะเวลาที่ยาวนาน ส่งผลให้สภาพของทุ่นระเบิดมีการเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพสิ่งแวดล้อมในภูมิประเทศ การใช้สุนัขตรวจค้นทุ่นระเบิด เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถสูงในการปฏิบัติงานในพื้นที่ดังกล่าวนำมาซึ่งความเชื่อมั่นในเรื่องของความปลอดภัย และผลสัมฤทธิ์ในการปฏิบัติงานของกำลังพลเป็นอย่างดียิ่ง ดังนั้นสุนัขตรวจค้นทุ่นระเบิด จึงเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือในภารกิจเก็บกู้ทุ่นระเบิดที่ทรงคุณค่า และสร้างความภาคภูมิใจต่อพวกเรา เจ้าหน้าที่เก็บกู้ทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรม และนี่ก็คือภารกิจต่างๆนะคะของเหล่านักรบที่มีความมุ่งมั่นและก็ตั้งใจจะปฏิบัติภารกิจให้ดีที่สุดนะคะ เพื่อประโยชน์ของประชาชน แล้วก็เพื่อประโยชน์สุขของประเทศชาติด้วยค่ะ นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้ว หากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลัง สามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
กองบัญชาการกองทัพไทย โดยสมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรในพระบรมราชูปถัมภ์ขอเชิญชวนผู้ที่สนใจสมัครเข้าศึกษาหลักสูตรการบริหารความมั่นคงสำหรับผู้บริหารระดับสูง Security Management and Leadership for Executives Programs รุ่นที่ 5 ประจำปีการศึกษา 2567 โดยเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ 20 พฤษภาคม ถึง 20 มิถุนายน 2566 สามารถส่งใบสมัครด้วยตนเองทุกวัน เว้นวันอาทิตย์ หรือทางไปรษณีย์ลงทะเบียน และสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 092 676 5452 และ 091 915 6653 หรือสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ www.andcgroup.org.